<coughs> สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวครูน้องจะมาแนะนำทิปเทคนิคในการที่จะไปสัมภาษณ์งานว่า เฮ้ย เราควรจะตอบคำถามยังไง ให้มันตรงใจเราก็ได้งานจากการสัมภาษณ์นะคะ ทิปข้อแรกเลยค่ะ tip number one you จะต้อง speak ค่ะ concisely concisely หมายถึงพูดให้ชัดตรงประเด็นนะคะ speak concisely get to the point clear direction หน้าที่ต้องทำนะ เคลียร์ชัดตรงประเด็นค่ะ แล้วอะไรที่มัน unnecessary detail avoid it อย่าไปพูดมันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องพูด ทีนี้อะไรคือพูดให้ชัดตรงประเด็นพูดยังไง เราก็ไปดูค่ะที่ job advertisement เขาประกาศ job responsibility อะค่ะ ว่ายังไง qualification ว่ายังไง เราให้ตอบทุกอย่างให้ตรงตามที่เขาประกาศค่ะ อะไรที่ไม่เกี่ยวไม่ลิงก์นอกเรื่อง ก็ไม่ต้องไปพูดมัน เช่นคำถามแรกทุกคนจะต้องเจอแน่นอน Tell me about yourself ให้เราอธิบายตัวเรา Tell me about yourself อะไรที่เกี่ยวกับตัวเราผมชอบนู่นชอบนี่ฉันอะไรเงี้ยไม่ต้องเอาค่ะ ให้บอกเลยชื่อจริงค่ะ ชื่อจริง นามสกุลจริง อายุเท่าไหร่ เรียนจบการศึกษาที่ไหนมา มหาวิทยาลัยอะไร สาขาอะไร ทำงานที่ไหนมาเป็นเวลากี่ปี อันนี้keyword หลักๆ เนาะที่จะต้องพูด เช่นค่ะ ตัวอย่างเลยนะคะ Tell me about yourself. I'm Choi Thong. I'm 32 years old. I'm graduated in environmental science เกษตรศาสตร์ University. I work as a researcher for 5 years. แค่นี้ ชัดตรงประเด็นตรงกับอะไร ตรงกับ qualification ที่เขาอยากได้ค่ะ เขาก็จะรู้ว่า เอ้ย อันนี้อยากสมมตินะ อยากจะได้researcher อันนี้ researcher มา เออ แม่งตรงตำแหน่งอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ tip number one และเดี๋ยวครูน้องมีคลิป tip number two three แล้วก็ four ค่ะ เพื่อให้รู้หลักก่อนเนาะว่าการตอบจะเป็นแบบไหน Then practice yourself ค่ะ บ๊ายบายค่ะ